โทรทัศน์เด้อ
ยังครับยังครับเดี๋ยว
คือเบื่อคุณนายประตูทัศน์เนี่ย ฝั่งนู้นไหม
ทางนี้มัน
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
อะไรครับท่านปศุสัตว์เนี่ยครับ
โฮลสไตน์ฟรีเชียนครับ
อะไรนะ
โฮลโฮลสไตน์ฟรีเชียน
ฟูดไซฟิเชียน
ประมาณหกร้อยกิโล ต่อละตัว
ผ่านกระบวนการการทำความเย็นแล้วไปจับไปเก็บที่ ที่แท้งรวมที่อยู่ด้าน
เย็น ข้างหลังจะเป็นถัง
ตัวอย่างเอาไว้ตรวจหาค่า antibiotic หรือยาปฏิชีวนะนะครับ
อันนี้คือน้ำนมดิบ
ครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดกันทรารมย์แดรี่ฟาร์เมอร์ ได้ประสานความร่วมมือมาอย่างส่วนข้าราชการ โดยมีท่านปศุสัตว์อำเภอนายสวัสดิ์กันแม้นนะครับเพื่อที่จะมา ส่งเสริมการเลี้ยงโคนมให้กับเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคนมกันทรารมย์นะครับอันนี้เนี่ยเป็นโครงการเป็นแผนฟื้นฟู ให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พื้นที่กันทรารมย์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องพืชอาหารสัตว์นะครับ ก็ คือพืชวัตถุดิบเกี่ยวกับอาหารสัตว์ในพื้นที่เราเราพร้อมเราสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าเรายังขาด ทุนเกี่ยวกับโคนมที่จะต้องเอามาเลี้ยงในพื้นที่นะครับตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนเข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ครับในส่วนของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเรา ก็จะให้การสนับสนุนเกี่ยวกับ การดูแลนะครับการป้องกันรักษาโรคประเภทนี้ครับ ครับ
ครับ
ครับผมอยากฝากถึงพี่น้องผู้เลี้ยงโคนมยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ก็คืออยากจะให้รายใหม่นะครับที่สนใจก็อยากจะให้เข้ามาร่วมมือกันนะครับเพื่อเป็น แนวทางของสหกรณ์หรือว่าบริษัทที่เขามาแนะนำที่เอกชนที่ที่ที่เข้ามาช่วยเรานะครับอยากให้ กันทรารมย์ของเรามี เห็นรถซาเล้งหรือว่า ถังน้ำนมดิบวิ่งผ่านไปผ่านมาทั้งเช้าและเย็นนะครับ ครับขอบคุณครับ